ก็เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟได้ค่ะนี่จะประมาณนี้เลย ของเลยก็เอาเขารถกลับบ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ย ของในรถคันนี้ทั้งหมด 320 เหรียญค่ะกำลังจะตกดินค่ะเพื่อนๆค่ะ หวัดดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยมาค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพาออกไปช้อปปิ้งค่ะ วันนี้จะพาช้อปปิ้งตอน เย็นเนาะค่ะเนาะตอนเย็นเย็นนะคะเนี่ยณลินบอกให้พ่อเอา car seat ออกค่ะ เพราะว่า ใหญ่แล้วพุ่นนะอีพ่อหนูใหญ่แล้วสูงกว่าแม่แล้วบ่ต้องการ car seat แล้วซั่นเนี่ยค่ะ วันแรกของณลินโอ้ look at that Apple อันนี้นะ <laughs> เอ้ยณลินยิ้มเปื่อยๆเลยณลินดีใจ พ่อ car seat ออกนะ เพราะว่าสูงกว่าแม่ละ บ่ต้องการ car seat อีกแล้วว่าซั่นอีพ่อว่า ตะวันกำลังตกดิน ตกดินค่ะ ไปกันเลยค่ะ First day, first time, new car seat. Oh, look at that, Daddy. Look at that.
Slide on.
Oh, look at that. <laughs> Like Daddy.
Better.
Does it feel way better?
Yes.
Your feet on the floor.
Oh, and I have a project for April if she wants to do it. This was something Karen made up for Thanksgiving, design, centerpiece. And I obviously cannot do it. But I sat there and watched everybody do it, so I know how it
ถึงแหล่งช็อปแล้วค่ะ เนี่ยป้ายแดงๆเนี่ยก็คือแหล่งช็อปค่ะ ไปเข้าไปกันเลยค่ะ
Right here.
ไหน
$12.
นั่นแหละสบายขนาดณลิน สบายค่ะ ลูกพับงามงามค่ะ วันนี้ แตงโมที่แม่บ้านชอบซื้อมากนะ ลูกน้อยค่ะ แต่ว่าลูกใหญ่แม่บ้านบ่ชอบนะคะ ดูปลาแซลมอนวันนี้ถูกมากค่ะ 99 เหรียญพาวๆค่ะ
Taking pictures.
Like sweetheart, you like it?
I like it.
I know. I know.
Look at the so chicken now.
ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปา
Got that here?
ผัดไทยเอปะ You want ผัดไทยฮันนี่ ผัดไทย ปลาแซลมอน ของที่ได้วันนี้นะคะ นี่ค่ะ
Berry smoothies coming back. No more mango smoothie.
ได้ของอะไรก็เช็คเอาท์นะคะ ตรวจก่อนออก เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ของแล้วก็เอาเข้ารถกลับบ้านกันเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ย ของในรถคันนี้ทั้งหมด 320 เหรียญค่ะเพื่อนๆค่ะ 320 เหรียญดู ดู ดู นี่ เดี๋ยวแม่บ้านเอาของเข้ารถก่อนเนาะค่ะเนาะ แพงบ่ค่ะ มาทีไรถ้า บ่ถึงกำหนดนี้ออกจากร้าน Costco บ่ได้ค่ะ ต้องประมาณนี้ทุกครั้งเลยค่ะ มาถึงบ้านเอาของใส่ตู้เย็นเรียบร้อยก็มาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินวันนี้จะพาทอดปลาแซลมอน ไปกันเลยเข้าครัวเข้าครัวค่ะ อ้าวเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ง่ายๆเนาะค่ะอาหารเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอาหารเย็นนะคะ นี่ค่ะก็มีนี่เลยค่ะปลาโลกี้เช่นเก่าเช่นเคยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะต้มขึ้นนะคะ แล้วก็ นึ่งแครอทนี่ค่ะกำลังพวะพวะพวะเลยค่ะนึ่งแครอท ง่ายๆค่ะวันนี้ ไม่อะไรมากมาย อาหารจานเดียวจานด่วนของแม่บ้านค่ะ จะประมาณนี้ตลอดค่ะ อาหารสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ วันนี้ก็วนมาถึงทอดปลาแซลมอน แล้วก็ปลาโลกีของเฮา แล้วก็ นึ่งแครอทค่ะ แค่นี้จริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้โกหก ไม่ได้ หลอกลวงอะไร เสิร์ฟแค่นี้ก็อิ่มได้ค่ะส่วนแม่บ้านก็ บางครั้งก็ เย็นๆมาแม่บ้านบ่ค่อยหิวนะคะ แม่บ้าน กินจุกกินจิกกินจิกกินจุกเย็นๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ ทำอาหารเย็นให้พ่อบ้านแล้วก็น้องณลินค่ะ ปลาก็ทอดคนละชิ้น วันนี้แม่บ้านกินหยังฮู้บ่ค่ะ แม่บ้านแอบกินส้มตำก่อนน้องณลินค่ะ แม่บ้านเลยไม่หิวค่ะ ต้องพูดค่อยๆค่ะ เดี๋ยวน้องณลินได้ยินว่าแม่บ้านแอบกินส้มตำเดี๋ยวเป็นเรื่องค่ะ เดี๋ยวเป็นเรื่อง ของมักฝรั่งน้อยนะคะส้มตำนะคะ ป๊าดติโตมองออกไปนอกบ้านคล้ายๆกับตะวันตกดินเป็นตาสวยเนาะ ตาสวยค่ะ ตลอดเลย แม่ทำกับข้าวต้องมานอนขวางทางตลอดเลย โอ้ย เดี๋ยวแม่บ้านก็หกล้มเฮ็ดจั่งใด Sit down มีฟังด้วยบอกนะ นี่ค่ะเอาลงต้มประมาณนี้นะคะ บางคนชอบทอดก็เอาไปทอดนะคะ แต่แม่บ้านชอบต้มค่ะพอเพิ่นลอยตัวขึ้นก็เป็นอันว่าเสิร์ฟได้ค่ะ มันจะลอยตัวขึ้นเสิร์ฟได้ ปลาของเราก็ได้แล้วค่ะ แครอทของเราก็ได้แล้วค่ะ รอปลาโลกี้อย่างเดียวค่ะ ตะวันก็ได้ตกดิน อาหารก็ได้ทำเรียบร้อย แม่บ้านก็เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟได้ค่ะ นี่จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ สีสันบ่มีสีเขียว มีแต่สีขาวกับสีอันเนี้ยค่ะ วันนี้แค่นี้จริงๆค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ แต่ละจานแม่บ้านก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะ เนี่ย ขอจัดแจงเสิร์ฟให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สองพ่อลูก enjoy อาหารที่แม่บ้าน cook นะคะ ของก็ได้มาส่งหน้าบ้านเนี่ยค่ะพ่อบ้านเอาเขามาให้ตะกี้เนี่ย อะไรในกล่องเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะเปิดให้ดู เปิดกล่อง ช้อปปิ้งออนไลน์ ทาดา ทาดา อ๋ออ๋ออ๋อ ครีมค่ะ ครีม Daddy coming come แล้ว orange มาดูในกล่องกันค่ะมาดูในกล่องกัน ก็มีนี่ค่ะ เซรั่ม
Attempting to take salmon off was scary.
Eye cream มอยเจอไรเซอร์ อัน ผ้าปิด เนี่ยแค่นี้ค่ะ แค่นี้
Paul, lay down. Good girl.